อภิสังขาร สามอย่างคือ หนึ่ง ปัญญาภิสังขาร สอง อปัญญาภิสังขาร สาม อเนชาภิสังขาร อภิสังขาร หมายถึงสภาพปรุงแต่งคือเจตนาที่เป็นตัวสั่งการในการทำกรรม ซึ่งเป็นสิ่ง จำแนกสัตว์ให้มีความแตกต่างกับให้มีความแตกต่างกันไป ดีบ้าง เลวบ้าง ตามกรรมที่ทำมีสามประเภทคือ หนึ่ง ปัญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบุญ หมายถึงความตั้งใจปรุงแต่ง ให้เป็นบุญ คือเจตนาในมหากุศลจิต ที่สั่งการ ให้ทำกรรมดีทางกาย วาจาใจและเจตนาในรูปาวจรกุศลจิต เป็นกุศลกรรมที่เกิดจาก การบำเพ็ญสมถภาวนา ขั้นอัปปมานอ่า อ่าขั้นอัปปนาสมาธิ เมื่อมีเจตนาปรุงแต่งให้เกิดเป็นกุศลกรรมเช่นนี้ ก็เป็นทางที่ทำให้ได้รับผลดี เช่นเกิดเป็นมนุษย์ เทวดา หรือรูปพรหมเป็นต้น ตามควร แก่กรรมที่ทำนั้น สอง คืออปุญญาภิสังขาร อภิสังขารคือบาป หมายถึงความตั้งใจปรุงแต่งให้เป็นบาป คือเจตนาในอกุศลจิต ที่สั่งการ ให้ทำความชั่วทางกายวาจาใจ เมื่อมีเจตนา ปรุงแต่งให้เกิดเป็นอกุศลกรรมอันบาป ช้าเช่นนี้ ก็เป็นทางที่ทำให้ได้รับผลชั่ว เช่นเกิดในอบายภูมิสี่เป็นต้น สาม อเนชาภิสังขาร อภิสังขารคืออเนชาหมายถึง ความตั้งกายอ่าหมายถึงความตั้งใจปรุงแต่งใน หมายถึงความปรุง ความตั้ง ความตั้งใจปรุงแต่งให้เป็นบุญอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว คือเจตนาในรูปาวจรกุศลจิต เป็นภาวะ ที่จิตมั่นคงมันไม่หวั่นไหวด้วย กำลังของสมาธิที่พัฒนา จากขั้นรูปฌานสี่ขึ้นไปสู่ขั้นอรูปฌานสี่ขั้นใดขั้นหนึ่ง เมื่อมีเจตนาที่เป็นกุศลกรรมอันไม่ ไม่หวั่นไหวเช่นนี้ ก็เป็นทางธรรมให้ได้รับผลดีคือเกิดใน อรูปพรหม อาสวะสาม กามาสวะ ภวาสวะ สามอวิชชาสวะ อาสวะหมายถึงสิ่งที่ถูกหมัก สิ่งที่ถูกหมักหมม หรือดองอยู่เป็นเวลานานได้แก่สภาวธรรมที่ หมักหมมอยู่ในสันดานของสัตว์หรือบุคคลเป็นเหตุ ให้ หลงไหลขาดสติ กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำได้มีสาม อย่างคือหนึ่งกามาสวะอาสวะเป็นเหตุให้อยากได้หมายถึง ธรรมชาติ หมายถึงธรรมชาติที่เป็นเครื่องหมักดอง จิตให้ติดใจหลงไหลอยู่ใน กามคุณเป็นเหตุให้อยากได้ในสิ่งที่ตนรักใครชอบใจ ต้องการมี ต้องการมีไว้ครอบครองทำให้ ต้องดิ้นรน ขวนขวาย เพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมาสนองความอยากของตนอย่างไม่ อย่างไม่มี ที่สิ้นสุด สอง ภาวาสวะอาสวะเป็นเหตุอยากเป็นหมายถึงธรรมชาติที่เป็นเครื่องหมักดองจิตใจให้ติด ให้ติดใจหญิงที่อยู่ในภพ ในความเป็นมันเป็นนี้ ในความเป็นนั้นเป็นนี้ เป็นเหตุให้อยากเป็นอยู่ อยากเกิดในภพที่ปรารถนาต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สาม อวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชาความเคล้าหมายถึงธรรมชาติที่เป็นเครื่องหมักดองจิตใจ ให้ติดใจหลงไหลให้ติดใจหลงไหลด้วยความหลง ความโง่เขลา ไม่รู้เหตุหรือผล ตามความเป็นจริง แต่เกิดความรู้ในสิ่งทั้งหลาย ตามที่ตนคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น หรือตนกำหนดให้มันเป็นอย่างนั้น กล่าวโดยสูงสุดคือความไม่รู้ในลักษณะแปดประการคือได้แก่ไม่รู้ในทุกข์ ไม่รู้ในเหตุเกิดทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้วิธีการที่จะดับทุกข์ ไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคต ไม่รู้ทางอดีตและอนาคตไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท ขาดข้าวขาดของพอเป็นมั่นแต่ขาดคอกันเป็นได้เพียงศัตรู